วัสดีนะครับอยู่กับผม Nenine นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกม Doors กันอีกเช่นเคยนะครับผมใน EP ที่ 3 แล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมกับเติ้ลก็จะมาเล่นแก้มือรอบที่ 3 แล้วนะครับอ่ะมาก็อย่าเสียเวลาเลยแล้วกันนะครับ ผมเข้าเกมกันเลยแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ขอให้ทุกคนนั้นฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วเราจะเข้าไปเจอกันในเกมเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ผมได้เริ่มเข้าเกมแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ ยังไงครับมาแบบเร็วๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าเรารู้จุดประสงค์แล้วว่าเราต้องการอะไรนะ ซึ่งต้องการที่จะผ่านนะครับ ซึ่งอย่างแรกเลยก็คือผมจะไม่ได้พูดอะไรเยอะแยะ เพราะว่าเราอยู่ใน EP ที่3แล้วนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเกมนี้pattern เดิมๆนะผมก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับ ก็แค่หวังว่าให้รอมีอัปเดต2แค่นั้นนะครับ ก็อาจจะตัดเป็นช่วงๆนะผมก็อาจจะน่าเบื่อยังไงก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งผมทั้งสองคนก็ไม่รู้ว่าจะหาอะไรมาให้มันดูตลกดีนะครับ เพราะว่าปกติพวกผมก็ไม่ใช่คนตลก ก็แบบ โอ้โหเกือบตายแล้วเมื่อกี้ โอเคนะครับ ก็มัวแต่พูดมากอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะตัดเป็นช่วงๆแล้วกันนะครับผม
ถามกุญแจเลย
โอเค โอเค ก็หากุญแจแล้วกันนะครับ โอเค ไปกัน let's go เราอยู่ห้องที่9
ห้องมืด สวิตช์สวิตช์สวิตช์
ได้ปะ
อ๋อเจอเจอเจอละ
โอเค
ไม่เห็นทาง
ห้อง10เปิดดูเหรอ เฮ้ย standby standby ต้นดูดิ
อือฮึ ที่หายไม่ได้เสียงชัด อ๋อเสียงแม่งหลอก
โอเค อย่าไปเชื่ออะไรมาก เฮ้ย เทียนเต้นเอาปะ
ตอนนี้ไม่มีแสงไฟเลย ห้อง11 ปะ
ครับ
ว่าบัสไม่มา
ก็ ใช่ครับห้อง11เราน่าจะเจอแน่เลย ไม่รู้นะว่าจะเจอรัชหรือเปล่านะ
เฮ้ยไม่มาว่ะ
โอเคแต่
เจน
คือเป็นไปได้นะครับในตอนนี้พวกผมต้องการที่จะ เก็บเงินให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อไปซื้อของในด่าน51นะครับ โอเคไม่มีอะไรมากในตอนนี้ เฮ้ย
เฮ้ย
เต้น
โหแม่งดูที่วิ่งนี้
standby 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 มาแน่นอนมาแน่นอน โอเคมา
มาละ
เข้า
มืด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 
ก็คือนะครับทุกคนไม่ควรจะรีบเล่นนะครับผมก็คือแบบ ว่าอย่างไงครับ เกิดขึ้นไอ้เต้นลงไปกูมืดมืดมืด
อืม
bug bug bug
ห้องห้อง13
กู bug เต้น bug ตอนนี้ bug
นี่นั่น
โอเค bug นะเมื่อกี้ก็เป็นอย่างนี้แหละเกมนี้
ห้อง 13
โอเคได้กุญแจละ ว้าวห้องมืด2ห้องติดเลยเว้ย คือไม่เอาเต้น โอเค
ห้องนั้นนะ
ห้องที่3
มีแค่สามห้อง
ไม่เท่าไหร่ครับ
เยอะจังวะ
เจอหนักกว่านี้เคยเจอนะครับ
เฮ้ยสี่ห้อง
เชียมา
ไม่ไม่
ตู้ stand by stand by เชี่ยเกือบหาห้องเจอแล้ว เกือบแล้วนะครับทุกคน
เกือบเกือบ
เมื่อกี้ไฟบักนะครับมองไม่เห็นเลย โหแบบแย่มากนะครับทุกคน ห้อง24แล้ว โอเคนะครับมา1 ใน 4ของเกมแล้วนะครับ ถือว่าไม่แย่นะไม่ช้า สำหรับ4 นาทีในตอนนี้นะครับ
เฮ้ยแบบชาแบตเตอรี่วะนาย
ห้อง 26
ชาแบตเตอรี่
มีอ่ะ
ไม่เอาเหรอ
เอาเพื่อนเอา ไหนวะ ไหนอ่ะ
นี่
เอาเจอละโอเค
เอ้า
thank you thank you
เออ ประตูลอยแล้ว
เมื่อกี้เราอยู่ห้อง26
คือตัวตายแทน
26 27อ่ะ เห็นไหมกูพูดถูก
เฮ้ยรอดเหรอ
ไม่หลอกครับจริงจังไม่จริงโจ้ โอเคครับ ไปต่อนะครับต้น ก็ไม่มีอะไรมากนะตอนนี้ โอเคนะครับตอนนี้อยู่ห้องที่36แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าทุกคนเห็นว่าเลือดผมมันน้อยนะครับเพราะว่า โดนประตูหลอกมานะครับผม ซึ่งก็ผมโง่มากนะครับโอเคเติ้ลเดี๋ยวพึ่ง
มาแล้วสินะ
ซึ่งระหว่างทางมาผมก็เจออะไรหลายอย่างมากครับผมทั้งเงินซีกไม่ใช่ซีกสิลัชนะครับผมแล้วก็โดนความง่าวของตัวเองนั้น ทำให้ตัวเองเลือดเหลือแค่นี้นะครับ น่าจะเหลือประมาณ 15% อะไรอย่างนี้นะครับ โอเคก็ได้เวลาวิ่งแล้วล่ะนะครับทุกคน ผมว่าห้องนี้ถ้าวิ่งไปน่าจะ
ใช่
อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับห้องของฟิกเกอร์แล้วตอนนี้ โอเคนะครับได้เวลาวิ่งแล้วนะครับทุกคน โอ้ go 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 go
ว่า ห้องขวาเอ้ยห้องซ้ายซ้าย นี่ตรงไปเลย
นะ
ยาวละ
ครับทุกคนก็ ไม่มีอะไรเก็บเลยว่ะโคตรแย่เลย
หาเก็บยาเลย
โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ต้องพึ่งแต่ยานะครับตอนนี้เพราะเลือดเราเหลือน้อยมากนะครับ โอเคนะครับทำไมตัวผมเดินเร็วจังเลย
เฮ้ยแบตเตอรี่ไหม
แล้วเหรียญไม่ต้องหรอกเพราะตอนนี้ไฟฉายเต็มเปี่ยมเลย กูรู้สึกไม่ได้เสียงเหมือน อะไรสักอย่างเวล มียาอะไรเก็บบ้างไหมไม่มี
โอ้โห ไม่มี เอาจริงตอนนี้เลือดเต็ม
ห้อง 46แล้วนะครับทุกคนโอเคครับ 47แล้ว
ได้ละ
มา47กุญแจโอเคนะครับ สวยเดี๋ยวเราไขแล้วไปห้อง50กันเลยแล้วกันนะครับ มาว่ะซอมบี้ว่ะนะครับจังหวะนี้
ตายคนละได้
โอเคนะครับ ได้เวลาแล้วนะครับ เฮ้ยลืม โอ้โหเมื่อกี้เดินก่อน
ตายดู มันล่อมึงหา
โอเคนะตอนนี้ผมเห็นทุกอย่างชัดเจนมากเลยนะครับทุกคน ถูกต้องเลย
แต่หัวใจกูชิวๆ
เมื่อกี้มันโดนแน่เลยถ้ามึงไม่เข้าตู้นะ โอเคนะครับตอนนี้รหัสเหลือแค่ตัวเดียวตัวสุดท้ายแล้วนะครับ
คิดถูกไหมครับ
โอเคครบแล้วเต้นไป เดี๋ยวผมใส่เองก็ได้นะครับโอเค
X อะไรอ่ะ X 1
X1 ไม่รู้ว่ามันจะได้ยินตอนผมขายรหัสหรือเปล่านะครับทุกคน รอให้มันไปก่อนแล้วกันนะครับ มา
เฮ้ย
ป้านะ
เนี่ย เกิดมีเกิดใหม่อะ
ไม่มีมึงมีเหรอ
ไม่มี
อะไรอ่ะทุกคน
0 0มันเดินบ้างมันแค่เดิน
เออ
มันแค่เดินมาเนี่ยเป็นที่เดิน
ป้าไปแล้วโอ้เอาใหม่เลยเดี๋ยวเราโผล่มาตอนห้อง51กันเลยครับทุกคน
0
เสียเวลาจัดเลย
0 0
ปะโดเอ้ยโอเคนะครับตอนนี้เราวาร์ปอยู่ที่ห้อง50แล้วนะครับ รหัสอะไรเติ้ลว่ามาเลย
0 5 1
0 5 1อ่ะ
ก็9
9
9 0 9 0แล้ว
โอเคนะครับทุกคนผ่านละ
สวยปะ
โอ้ let's go yeah
เราซื้อขีด
ต่อไปด่านห้อง50นะครับ
อย่า มังขีด
โอ
นี่ก็มี
เคเดี๋ยวผมซื้อกุญแจผีเอาแล้วกันนะทุกคน
ซื้อไม่ได้
แล้วเติ้ลซื้อไฟแช็กไปดิมีตังค์ว่ามึงอ่ะ
พอดิ ให้ติ๊บแป๊บเงินเหลือ
ให้ติ๊บหน่อย ดีที่อยู่กับน้อง โอเคเต็มว่ะ ได้ achievement พอดีเอ้ยเติ้ล มาก่อนเลยตอนนี้
เลขสี่กูโคตรพร้อมอ่ะตอนนี้
โอเคนะครับทุกคนก็ขอบอกไว้ก่อนนะว่าตั้งแต่ห้อง50เป็นต้นไปเนี่ย ทุกอย่างจะอันตรายขึ้นและยากขึ้นนะครับเพราะว่าแอมบูชสามารถมาได้ทุกเมื่อนะครับ ไอเติ้ลถือกางเขนรอไว้เลย เราได้ใช้กับมันแน่
ไม่มึง กูโดนสะกิดนิดเดียวแล้วแม่งใช้ว่ะ
มึงก็อย่าโดนเลยถ้ามึงคิดว่ามันจะโดนตัวอื่นมึงก็ ตอนนี้เราไม่ต้องเก็บอะไรละเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องเราคงไม่ได้ใช้มันละ เราคงไม่ได้ใช้มันละตอนนี้ ถือไว้จะ
ไปไปไปติดตามไปแล้ว
เลยนะเพื่อน
57ห้องมืดเหรอ
คือตอนนี้ผมกับเติ้ลยังไม่ต้องการที่ตามหาห้อง A000 อะไรทั้งนั้นนะครับ ซึ่งเราต้องการที่จะผ่านด่าน100ให้เรียบร้อยก่อนนะครับทุกคน โอเคมีลากรงเล็บขนาดใหญ่ ไอ้เติ้ลถือกางเขนรอดิ ไม่ไว้ใจว่ะ
ยัง มาผ่านเนี่ย
โอเค ผ่านได้ผ่านไม่ผ่านได้ก็ไม่เป็นไร เฮ้ยมา
ชี้กระพริบ เข้าตู้เข้าตู้แล้ว
ข้อเลยเมื่อ โอเค
ผ่านไปเทคโอ
เฮ้ยเดี๋ยวเติ้ลไปนั่งอย่าเพิ่งเดินไปไหนอะตอนนี้กูหาทางออกมาเจอ
เดี๋ยวนะ
โอเคนะครับรอก่อนนะเติ้ลรอก่อน โอเคเพื่อน
ไป
เราต้องหาห้องนั้นให้เจอไอ้ห้อง
ห้อง 62
กุญแจกะโหลก โอ้ตอนนี้เราอยู่ห้องกะโหลกแล้วนะครับทุกคน ดีมากนะครับทีนี้ก็ได้ใช้ ใบกระท่อม <laughs> เรียกว่าติดคุกกูเนี่ยกูจะเข้าคุกปะเนี่ย ไม่เอาดีกว่านะครับผมเราขอเรียกว่า
ไม่หรอกมั้ง
พืชฮิวแล้วกันนะครับ แบบเอาให้มันปกติแล้วกันนะครับ พืชฮิว ชื่อแปลกๆนะพืชฮิว โอเคนะ
โอ้ หอมหวาน
มาหอมหวานเลยทีนี้ เป็นเต็นท์พยาบาลเฮ้ย ambush ปะเนี่ย
มาแล้ว มาดีกว่า
standby เต้น ไม่ใช่ ambush
มามามา
โอเค thank you เฮ้ยมีห้องมีประตูลับด้วย มีประตูเนี่ย
ไม่จำเป็นอ่ะคือว่าเราไม่กางเขนนะดีแล้ว
โอ้เต้นมีไฟแช็กว่ะเอาปะ
แล้วของ ไม่มี3อันเลยเห็นเยอะ
เออจริง ตามมันเลยว่ะทุกคน โอ้ประตูหลอกเว้ย เดี๋ยว
เฮ้ย
ไม่เนียนว่ะ โทษทีครับผมไม่เนียน
แต่
โทษทีนะครับไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะครับทุกคน พวกนี้
เราได้ทิกแล้ว
โอเคนะครับตอนนี้เรามาอยู่ห้องซีกันอีกแล้วนะครับรอบที่2ราวทูแล้วโอเคมีนี่3อัน
เฮ้ย
หม่ำอันหนึ่งอ่ะมาสักหน่อยมา
มา เราวิ่งจริงจังละ
ผมจะกินอันนั้นไปด้วยนะครับเพื่อความรวดเร็ว
มีซ้าย
โอ้
มีขวา
ขวาขวา
มีซ้าย มีซ้าย
โอเคกูวิ่งตามติดๆเลย
นี่ตรงนี่ตรงเลย
โอเคตรงเพื่อ โอ้วิ่งโคตรเร็วอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอเคตอนนี้กลับมาปกติแล้ว โอเคผ่านนะครับโคตรเร็วเลยครับเมื่อกี้ โอ้โห เริ่มจาก นี่สิ วิตามินแล้วกินแล้วแบบแข็งแรงจริง
อันนี้มันห้องหลอกห้องหลอก
ตัวแล้วครับตอนนี้บอยันแล้วนะครับ
เฮ้ยอ้าว
เปิดให้เองด้วย
เชี่ยเปิดให้เองเฉย
เออดีดีดี
เฮ้ยกระพริบเฮ้ยกระพริบยังรัวอันนึง
แอมบูธแน่เลยไอ้เต้นเร็ว แม่งเขียนได้แม่งเขียนไหม
เช็คก่อนเช็คก่อน
ไว้ใจไม่ได้ไว้ใจไม่ได้
เออเชี่ยมันนั้น
นี่ไงเชี่ย
แอมบูทไหม
แอมบูธแอมบูธออกมาออกมาออกมาเจอมาออกมาเจอมา
เดี๋ยว กูใช้ ไปช้า
สวยสวย เสียงโคตรดังอ่ะ เสียงโคตรดังจริงยอดยอด เออ
ไปกูจัดการ
84 แล้วทุกคน
มาแล้ว
อีก2ห้องสุดท้าย
ไม่มีแอมบูทแล้วเว้ยปลอดภัย
ตอนนี้นะครับแอมบูธเราได้กำจัดเสี้ยนหนามชื่อแอมบูชไปแล้ว
ห้อง เอาเชื่อ
นะครับทุกคน
นะครับศัตรูตัวฉกาจครับ
ใช่ครับ
ทำกูตายหลายรอบมาก
ต้องครับ <laughs> ทำพวกครูตายหลายรอบ จริงนะครับ เดี๋ยวเปิดไป
นายมันเหมือนดำน้ำเลย
แม่ห้องนี้ไม่ใช่ไหม เอ้ยอันนั้นมีประตูลับปะอันนี้ไม่ใช่ประตูลับในห้องนี้แหละทางตรงเลย
มันแปลกๆนะเสียง เฮ้ยห้องนั้นกูไปเช็คได้ไหม
ฮะ
อ๋อ
โอเคไปต่อ
ไม่ยอมเปิดกู
โอเคห้องนี้จะยากขึ้นละเพราะฉะนั้น
ห้องเอ้าเชี่ยห้องหลอก
ต้น standby ต้น standby
เช็คดิเช็คดิ
เดี๋ยวพอรัดผ่านปุ๊บมันจะมีไง
มาแล้ว
เดี๋ยวมันจะเปิดประตูให้เราเดี๋ยวมันจะเปิดประตูให้เราแค่
ใช่ใช่ใช่
ถ้าอันไหนห้องจริงนะ
ข้างบนข้างบน
ห้องบนอ่ะ
ข้างบนข้างบนข้างบน
โอเค ชี้ยากขึ้นนี่ว่ะ
ข้างบน
ไอ้ต้นเดี๋ยวเลือกหาอย่าลืมอย่างแรกเลยสิ่งที่ต้องทำคือ
เนี่ยหายแล้ว
หนึ่งเลยเช็คพื้นสองเช็คประตู เช็คตู้ใกล้ๆประตู สมมติกูเปิดประตูปุ๊บเราจะได้มีประตูหนีทีไล่
แล้วดอกบัวด้วย ไอ้มึงแอบในตู้รอเลยเช็คก็ดูให้
เออแล้วเป็นเรื่องกูหา มันไม่มีแสงวะตอนนี้ โอเคไปไหนนะตอนนี้
เขาเปิดเช็ค
เนี่ย
เชี่ยไอ้
ก้มไว้
ลูกกระตายแก
แต่มันมาก็ดีเหมือนกันนะ
อยู่ใกล้ตู้ไว้อยู่ใกล้ตู้ไว้อยู่ใกล้ตู้ไว้
ไม่มีปลอดภัยปลอดภัยโอเคเลย โอ้โหทุกคน
เชี่ยโดน
ผมโคตรเสียวเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งไป
เฮ้ย
โดนดอกบัว
โอ้ไม่เป็นไรเราฮิวเลือดได้อยู่ โอ้ทุกคน
เลย
หัวใจผมมันบีบรัวๆเพราะตอนนี้ความเสียวความสยองเนี่ย มันไม่ได้สยองนะมันสยองที่ว่าผมกั้นหายใจครับแล้วแบบ เวลากั้นหายใจเดี๋ยว มันจะหายใจไม่ออกเลยตอนเนี้ย
เท่าไหร่แล้วอ่ะ
ห้อง 93ละ
สัตว์
โอ้โหเอ้ย
ไม่เชื่อ
เกือบละเกือบละ
มันเกิดต่อหน้าเลยปะ
เดี๋ยวเอ๊ะ
เปิด
โอ้ไม่อย่านะ
จับสบตาไม่ได้
เช็คดิ
เพราะข้างหน้ามาว่ะ
ใช่เดี๋ยวกูเดินใกล้ๆตู้เอ้ยมีในตู้เว้ยมึงดูในตู้ดิใช่ปะใช่ปะอ๋อไม่มีปกติ โอเคมึงไปตู้ซ้ายเต้นไปตู้ซ้าย ข้างหน้ามึงอะตู้ข้างหน้า
เขาอยู่ไหนเนี่ย
ตู้ข้างหน้ามึงอะนั่นแหละเออนั่นแหละตู้นั้น มาไหม ไม่มาโอเค
มาค่อยๆค่อยๆ
ตรงไปยาวๆเลย
เซฟ ไม่เปิดนะเว้ยเฮ้ยประตูหลอกวะไม่
นู่นอยู่นู่น ไอ้เต้นตู้ประตูใกล้ตู้โอเค
เอ้ยเอาเหมือนเดิมเหมือนเดิม ไม่มา
ไม่มีโล่ง ไปตรงยาวๆเลยตรงยาวๆ
เหลือห้าห้อง เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลย
เดินมา
มา
เกือบไม่ทันละกู ไอ้
เนี่ยตาย
มึงทำกูได้ลงคอย
ตัดสี่ห้อง กูไปเป็นห้อง
มึงตายอ่ะ
ตาย
ตายอ่ะ
ไว้รอก่อน
ไม่มันไม่ประตูมันเปิดอยู่แล้วแต่มันมาเองกูยังไม่ได้เดินไปไหนเลย
โดน
เชี่ยมันกวนตีนนะเกมเนี้ย กูก็นึกมึงตามมาแล้วขอโทษเพื่อนขอโทษ
เออไม่เกิดใหม่ด้วย
เจ้าของคลิปต้องไปต่อคือ มีไหม ปล่อยนะกูวิ่งนะ กูถือยารอด้วยกูถือยารอด้วย โอ้ ไอ้เชดแค่กูผ่านที
เนี่ย
แม่งเอ้ย motherfucker
ห้องร้อยแล้วอ่ะ
เกมนี้กูโคตรจะ เกลียดเลย
แล้วกูไม่ได้ไป
ขอโทษด้วยต้น แต่เราไม่ได้ไป ตามที่ตัวเองคาดหวังนะครับ
ท้ออะไรวะ
เสียงอะไรวะ
เราต้องไปเลยเพื่อกู
ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม
สำรวจทางกัน
ใช่สำรวจทางหนีทีไล่ก่อนดิกูต้องการจะรู้ว่า ทางไหนยังไงมีตู้แอบ
นั่นไง
ที่รู้อ่ะตอนนี้เราต้องเปิดตู้ อย่างที่สองเลยผมจะขออนุญาตสำรวจก่อนนะทุกคน
ล็อกอะไรวะ
กุญแจอะไร กูมี lockpick ครับพี่น้อง ไม่ต้องใช้กุญแจละ โอเค ก็อย่างนี้แล้วกันนะ ตอนนี้ ห้อง22ใช่ไหมผมเปิดปุ๊บผมรีบวิ่งเข้าห้องนี้นะเพราะว่าเราไม่สามารถ skip มันได้ละเพราะเมื่อก่อน มันสามารถเดินผ่านได้เลย โว้ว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 
เอามันตายพ่อมึงอ่ะ
เสียงเพลงสุดคุ้นเคย
เฮ้ยแม่งมันเข้าไม่ได้นี่หว่า
โอเคเราต้องหาฟิวทั้งหมด10 อันมาใส่ สินะ เชี่ยตาย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ผมไม่เคยเล่นมาถึงนะผมก็เลยไม่รู้ว่า เกิดอะไรขึ้น
มันเดินบั๊กไอ้นายมันติดบั๊ก
เอาเหรอ
มันยืนอยู่เฉย
บ้า อะไรอะโคตรโกงเลยอะ ดูเกมนี้ทำกับผมสิครับทุกคนถ้าผมมี reverse เอ้ยถ้าผมมี revive ตายเกิดเหมือนคนอื่นก็ดีนะแต่ก็ เอาเป็นว่าแล้วกันนะครับทุกคนก็ผ่านมาถึงห้อง100ได้ก็ถือว่าผมไปไกลแล้วนะครับผม ถือว่าผมทำดีที่สุดแล้วนะครับก็ทุกคนคิดเห็นด้วยกับความคิดเห็นของผมหรือเปล่ายังไงก็ฝากคอมเมนต์มาให้ด้วยแล้วกันนะครับผม ซึ่งก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอแค่นี้แล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะผมกดติดตามให้ถึง250 sub นะครับผม แต่ปีนี้เป้าหมายของปีนี้คือ500 sub ก่อนสิ้นปีนี้นะครับผมซึ่งก็จะถึงหรือเปล่านะครับมาดูกันแล้วกันนะก็เอาเป็นว่าก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมผมกับเติ้ลขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ